คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ฝาย โครงการชลประทานดอยน้อยครับอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่จุดนี้เป็นจุดรับน้ำของแม่น้ำปิงนะครับก่อนจะไหลลงเขื่อนภูมิพลครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับประตูระบายน้ำ เนี่ยครับ การเปิดปิดของประตูระบายน้ำคุณผู้ชมดู ประตู หลายอันเลยครับ เนี่ยครับแทบจะเหมือนไม่ได้ยกขึ้นทั้งหมดนะครับ เหมือน เนี่ยครับ เหมือนระบายเหมือนเปิดไม่สุดนะครับประตูระบายน้ำ ที่ มีขยะจำนวนมากที่ไหลมากับน้ำนะครับนะครับเหมือนเปิดไม่สุดแต่ว่าก็มีการเปิดอยู่ น้ำระดับบนกับด้านด้านล่างนี่ค่อนข้างจะต่างกันค่อนข้างมากเลยนะครับ น่าจะต่างกันระดับเมตรเลยนะครับ เนี่ยครับตรงจุดนี้ ส่วนบานโน้นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นบานปกตินะครับ ก็ ยกขึ้นไม่หมดนะครับ แต่ด้านนี้ครับที่คุณผู้ชมเห็น เป็นประตูที่เนี่ยครับ ถ้ายก ประตูน้ำขึ้นทั้งหมดเนี่ยครับ อันนี้เป็นขยะจำนวนมากนะครับที่ไหลมากับน้ำ ร่วมดู ประตู ที่เปิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้เป็นประตูที่เปิดขึ้นทั้งหมดนะครับ แต่ประตูด้านนี้ ยังคงปิดอยู่ครับเนี่ยครับ อาจจะระบายแต่ว่าเปิดไม่สุดนะครับ ก็จะทำให้น้ำระบายค่อนข้างจะช้านะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ บริเวณพื้นที่เลยนะครับที่ผมให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับตรงนี้ครับ การเปิดประตูระบายน้ำตัวนี้น่าจะมีปัญหาอยู่ ไม่เปิดไม่เท่ากันนะครับตั้งแต่ช่วงที่น้ำหลากมาครับ ไม่ไม่สุดเพราะอะไรนะครับ
สลิงมันขาดครับ สลิงมันขาดถ้าสลิงอยู่อยู่ด้านหลังเนี้ยมันมันเปิดสุดได้นะแต่ตอนเนี้ยมันมันเปิดมาได้เพราะว่าสลิงมันขาดครับห้าบานอ่ะ
ถ้าเปิดได้ที่โมนะจะมาท่วมเชียง
ถ้าเปิดได้หมดแล้วครับ
ค่ะถ้าเปิดได้ใหม่ได้ถึงที่ผู้บานนะเจ้าน่าจะมาท่วมเชียงใหม่ แล้วบัดถ้ามาจะสลิงจะมาขาดเลย ถ้าเปิดได้มันจะแห้งไว
อันนี้ขาดไปกี่กี่อันนะครับ
ห้าบานเนาะห้า
ห้าบาน
ห้าบาท
บานจ้ะ
เปิดได้แค่เดียว
เปิดแค่บานเดียว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดได้แค่บานเดียวครับนอกห้าบานหมดนั้นเปิดได้ประมาณแค่สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
มันถ้าว่าเป็นสาเหตุทำให้น้ำเอ่อเนาะ
จ้ะ
เนี่ยครับ